ความฝันคือประตูนำไปสู่มิติลึกลับของจิตใจ มิตินั้นนักจิตวิทยาดังๆเรียกว่าจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกบรรจุด้วยพลังและแรงกำเนิดที่เราส่วนมากไม่ทราบได้ แต่มันยังเป็นเหตุของความคิด ความรู้สึกและการกระทำ ผมว่าเราจำหลากหลายสถานการณ์ได้ ที่เราหรือคนอื่นมีปฏิกิริยาไม่เหมาะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเราพบปัญหาเล็กๆ และเราโมโหหรือเศร้ามาก และทำตัวตามนั้น เหมือนการร้องหวีดและการร้องไห้อย่างกระทันหัน ถัดจากนั้นเราใจเย็นอีก และเราอาจจะคิดว่าเมื่อสักครู่ผมก็ไม่รู้ตัวจริงๆ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง แหล่งกำเนิดของเหตุการณ์แปลกๆขนาดนี้น่าจะเป็นพลังที่จิตใต้สำนึก ซึ่งชอบมาในช่วงที่ชีวิตเราคาดไม่ถึง จิตใต้สำนึกสื่อสารกับเราในภาษาสัญลักษณ์ มันประจักษ์ด้วยในความฝันและจินตนาการ แต่เราจะเข้าใจภาษานั้นได้อย่างไร เราเรียนรู้สิ่งต่างๆจากจิตใต้สำนึกได้หรือเปล่า วิดีโอของวันนี้จะอธิบายท่าทางของนักจิตวิทยา Jung และ Johnson เพื่อการเรียนรู้ความฝัน และมันมีประโยชน์มากสำหรับชีวิตของเรา Neumann นักจิตวิทยาอีกท่านที่สำคัญมากกล่าวว่า จินตภาพของสัญลักษณ์ที่จิตใต้สำนึกคือแหล่งสร้างสรรค์ของวิญญาณมนุษย์ในทุกๆโอกาสที่เป็นไปได้ ก่อนที่เราจะไปดูกระบวนการของการเข้าใจความฝัน ผมต้องพูดถึงกฎเบื้องต้นในการตีความของความฝัน Jung Johnson และ Neumann แนะนำกฎหลายอย่าง 1. ความฝันไม่เคยทำให้เราเสียเวลา แม้แต่ความฝันเล็กๆน้อยๆ อยากสอนสิ่งสำคัญกับเรา 2. เราไม่มีทางที่จะสร้างแนวคิดหรือภาษาแปลสำหรับทุกๆสัญลักษณ์และความฝันได้ เพราะทุกๆสัญลักษณ์และความฝันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละบุคคล ความฝันแสดงถึงบุคลิกภาพใดๆที่สัมผัสอยู่ในจิตใจ และที่เป็นองค์ประกอบของตนทั้งหมดกับภาษาสัญลักษณ์ ก้าวแรกในการเรียนรู้ความฝัน คือลองเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำได้ของความฝัน ดังนั้นคุณเริ่มกับการตีความของความฝันได้ คุณเริ่มสำรวจภาพหรือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในความฝัน คุณควรที่จะถามตัวเองว่า ผมเชื่อมโยงกับความรู้สึกอะไรบ้างในภาพนี้ ข้อมูลและคำศัพท์ขึ้นอยู่ที่จิตใจตอนที่ผมคิดถึงเรื่องนี้ไหม คุณควรที่จะลองเขียนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาพนั้นโดยตรง อย่าลอยออกไปจากภาพนั้น ทุกภาพของความฝันจะทำให้คุณจำได้ เช่น บุคคล คำศัพท์ เหตุการณ์ ความรู้สึก และวลีใดๆ คุณต้องลองเขียนทุกอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะดูตลกหรือทำงานมากเกินไป ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากกระบวนการนี้มันเป็นสิ่งจำเป็น ความฝันส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับจิตใจและชีวิตของตนโดยตรง แต่ความฝันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเห็นต้นแบบหลักที่ทุกคนมีอยู่ในจิตใจ และบางทีความฝันทำให้คุณเห็นเหตุการณ์ในโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น ก้าวที่สองในกระบวนการตีความของความฝันคือการเชื่อมโยงระหว่างภาพฝันกับเหตุการณ์จริงที่จิตใจ เราต้องพยายามเข้าใจภาพฝันแสดงออกเรื่องอะไรบ้าง เพราะมันอาจจะชี้แจงที่ความไม่สมดุลในจิตใจหรือชีวิตเรา ท่าทางตรงสุดเพื่อเชื่อมโยงการภาพฝันกับชีวิตเราคือการสร้างคำถาม ภาพฝันมีนิสัยอะไรบ้าง มันเชื่อมโยงกับนิสัยของตนเองไหม ถ้าภาพฝันมีคนโทสะจริต เราควรที่จะดูว่าเรามีสภาพโทสะจริตในจิตใจไหม เรามองความฝันเป็นกระจกที่สะท้อนนิสัยภายในของเรา มันอาจจะเป็นนิสัยภายในที่เราไม่ทราบทั้งหมด Johnson อธิบายว่านิสัยหรือบุคคลในความฝันไม่ตรงกับนิสัยของเรา 100% เพราะความฝันชอบใช้สัญลักษณ์อย่างโลดโผน ยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นขโมยที่ความฝัน มันน่าจะไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นขโมย แต่มันกระตุ้นคุณและอยากให้เห็นนิสัยที่คุณควบคุมไว้ เหมือนคุณอาจจะโกหกหรือหลอกตัวเอง หรือมันแสดงให้เห็นว่าคุณมีนิสัยประณีตที่คุณค้างไว้ และคุณต้องบุกเข้าไปและเปิดเผยมัน Johnson กล่าวว่านิสัยในความฝันที่ดูผิดศีลธรรม ป่าเถื่อนหรือน่าอาย มันคือด้านลบของพลังที่มีประโยชน์ ทุกอย่างที่คุณค้นพบที่จิตใต้สำนึกจะมีคุณค่าตอนที่คุณเปิดเผยและทราบมันอย่างถูกต้อง ตอนที่ทัศนคติของจิตใจจะไปในทางหนึ่งอย่างโลดโผน จิตใต้สำนึกจะไม่สมดุล และจะให้คุณเห็นภาพฝันที่โลดโผนที่อยู่ตรงข้ามกับทัศนคติของจิตใจ ตอนที่เราสังเกตแบบแผนของประติมากรรมในความฝัน เราต้องค้นหาประติมากรรมนี้ในชีวิตเราด้วย และข้างหลังประติมากรรมเราจะค้นพบทัศนคติ หากเราเจอบุคคลในความฝัน เราควรที่จะลองเขียนบรรยายถึงเขา บุคคลนั้นมีนิสัยและทัศนคติอะไรบ้าง บุคคลนั้นอยากได้อะไรจากเรา มีความหมายสำหรับเราหรือเปล่า ตามกระบวนการนี้คุณจะค้นพบอีกด้านในตัวเราเองที่ตรงกับบุคคลในความฝัน ห่างจากบุคคลเราจะพบสัตว์สถานที่สีตัวเลขและสัญลักษณ์ใดๆในความฝัน และมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องในจิตใจเราด้วย สถานที่อาจจะหมายความว่าคุณควรที่จะอยู่ที่ตำแหน่งทางจริยธรรมทางหนึ่ง หรือมันชี้ที่หนทาง ซึ่งคุณควรที่จะเดินไป เราใช้ตำนานกรีกและตัวอย่างของเรื่องการตีความฝันจากนักจิตวิทยา Johnson Jung และ Peterson ได้เป็นตัวอย่างที่ดี คนที่เอาการตีความฝันทั้งหมดจากหนังสือเป็นเหมือนคนที่ใส่เสื้อผ้าของคนอื่นที่ไม่ฟิต การตีความฝันควรที่จะไหลลื่นมาจากก้าวหนึ่งและสอง ดังนั้นเราลองเขียนไอเดียบนกระดาษว่าความฝันมีความหมายอะไรบ้าง ทีแรกไอเดียอาจจะไม่เหมาะและมันยังดูแปลก แต่กระบวนการที่เราขัดเกลาไอเดียและการตีความฝัน มันจะทำให้เราเข้าใกล้กับความหมายของความฝัน คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเขียนไว้คือการตีความอย่างถูกต้อง ตอนที่คุณเห็นว่ามันมีพลัง มันเหมาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต การตีความฝันจะทำให้คุณมีข้อมูลเชิงลึกกับชีวิตและเผชิญหน้ากับปัญหาได้ดีขึ้น ในการเลือกการตีความฝันที่ถูกต้อง Johnson ปรารถนาอีกหลายข้อ 1. โต้เถียงเพื่อการตีความฝัน และดูดีๆว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง 2. เลือกการตีความฝันซึ่งช่วยให้คุณมีข้อมูลและมุมมองที่เพิ่มขึ้น 3. หลีกเลี่ยงการตีความฝันที่ทำให้มีอีโก้เพิ่มขึ้น หรือที่สนับสนุนตัวเอง 4. เลือกการตีความฝันที่ทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น 5. พยายามให้ความฝันมีความหมายกับชีวิตในระยะยาว ผมหวังว่าคำอธิบายที่ผมเอามาจาก Johnson และ Jung จะทำให้คุณผู้ฟังมีแรงจูงใจที่จะหาภูมิปัญญาและความรู้จากความฝันได้ เราต้องจำไว้ว่าการตีความฝันขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายาม ส่วนมากเราแค่ต้องเริ่มเขียน และทำตามกระบวนการที่ผมกล่าวมา ดังนั้นเราสามารถเก็บเกี่ยวผลจากการตีความฝัน ถ้าคุณผู้ฟังอยากอ่านเรื่องการตีความฝันเพิ่มเติม คุณจะหาหนังสือได้ที่ description ของวิดีโอนี้ได้ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก และขอให้มีความสุขและประสบความสำเร็จกับการตีความฝัน